สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วจ้ะ กับยายเพ็ญพากินเพลินจ้ะพี่น้อง มาพ้อกันกะชวนแต่กันกินข้าวแล้วพี่น้อง มื้อนี้กับข้าวง่ายๆ เด้ ยายเพ็ญพาหา มีอีหยังอยู่ในตู้เย็นก็งัดออกมากินตามนั้นล่ะจ้ะ พาพี่น้องกินอันนี้ เมื่อวานนี้ยายเฮ็ดหมูแดดเดียว เฮ็ดหมูแดดเดียวแล้วไปซื้อไม้ที่เขาเจ้ามาเสียบ ได้บ่ถึง 20 ไม้ดอก ยายเลยเอามาทอด ทอดลองซิมเบิ่งแซ่บอยู่พี่น้อง พาพี่น้องกินนี่จ้ะ หมูแดดเดียว ได้บ่ถึง 20 ไม้ดอก ก็เลยมื้อนี้ก็เลยทอดพาพี่น้องกิน แล้วก็กับแจ่วบักเขือเคือ นี่จ้ะ แจ่วบักเขือเคือยายตำเอง เห็นบ่ คั่วหัวหอม คั่วกระเทียม คั่วพริกดิบ แล้วก็บักเขือเคือ สามหน่วยน้อยๆ จ้ะ ก็พอดีละ ได้ถ้วยน้อยหนึ่ง กับข้าวเหนียวพี่น้อง ขาดบ่ได้ของมัก กินกับแนวอื่นก็คือจั่งแล่นลง ก็คือแล่นลงท่งอยู่เนาะ แนวถ้าคนมักข้าวเหนียวนี่ คันกินกับข้าวสวย เฮ็ดกับข้าวกินหยังกับเป็นข้าวเจ้านี่ โอ้ย ยายเพ็ญบ่อยู่ท้อง ยายเพ็ญต้องข้าวเหนียวอย่างเดียว มา มาพี่น้อง มากินนำกัน มาเด้อจ้า มาเด้อ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลมาเด้อจ้า แฟนคลับผู้อยู่ไกลอยู่ไกล หมู่พวกเพื่อนฝูงอยู่ในประเทศต่างประเทศ มากินข้าวกับแจ่วกับยายเพ็ญจ้ะ แจ่วบักเขือเคือ แจ่วบักพริกดิบ บักเขือเคือ ตากได้แดดเดียวแล้วพี่น้อง มาสู่คุ้ยแจ่วสู่เบิ่ง ยายเพ็ญมักแจ่ว ยายเพ็ญบ่จ้ำได้แจ่ว คุ้ยอย่างเดียว คุ้ยอย่างเดียวพี่น้อง ฝากแหน่เด้อ ผู้ผ่านไปผ่านมา เลื่อนผ่านมาเจอยายเพ็ญ ฝากแหน่เด้อจ้ะ ฝากกดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง ฝากกดติดตาม ฝากกดถูกใจ ฝากกดไลค์ให้แหน่เด้อ มักแจ่วก็คุ้ยแจ่วเด้พี่น้อง จ้ำบ่เป็นเด้ ฮ้อนเนาะพี่น้อง ฝนบ่ตก ยามกลางเว็นก็ฮ้อนฮ้อน เฮ็ดอีหยังก็อาบเหี่ยซาๆ อยู่ กินอีหยังก็บ่อยู่ท้องคือแจ่วเนาะพี่น้อง กินอีหยังก็บ่อุ่นท้องคือข้าวเหนียวกับแจ่ว กับผักกับหญ้าบ้านเฮา โอ้ย เหี่ยเข้าตาพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย แฟนคลับซุหม่องซุบ่อน นี่ตอนนี้ยายเพ็ญกินก็สิบ่ายโมงแล้วล่ะ เที่ยงกว่าแล้วจ้ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็สิอิ่มแล้วล่ะเนาะ ผู้บ่ทันอิ่มก็มากินนำกันเด้อ กินเป็นหมู่กัน ผู้กำลังกินอยู่ก็มากินเป็นหมู่กันเด้อจ้า ยายเพ็ญมีแจ่วกับอันหมูแดดเดียว พี่น้องมีอีหยังน้อนั่งกินอยู่ข้างนอกอะ มากินซุมกัน มากินซุมกันพี่น้อง มา มา ยายเพ็ญนั่งอยู่ข้างใน พี่น้องนั่งอยู่ข้างนอก กินข้าวเบิ่งหน้ากัน กินข้าวนำกันเนาะ ผู้กินข้าวเที่ยงอยู่ก็มาเด้อ มากินนำกันเด้อจ้ะ เป็นเหนียวๆ เด้อพี่น้อง มันแห้งโพด มันแห้งโพด มันก็เป็นเหนียวๆ โอ้ จะเนาะ ใส่เสื้อสองตัวอยู่บ่ ฮ้อน นี่เอาพัดลมเบอร์ 3 นี่เป่าวืบๆ อยู่นี่ เปิดเบอร์ 3 พุ้นเด้อพี่น้อง เห็นหน้ายายเพ็ญมีแต่จ่มฮ้อน ฮ้อนอีหลี แนวคนอ้วนเนาะพี่น้อง เฮ็ดอีหยังก็ฮ้อนอาบเหงื่ออยู่ มาเด้อ กินข้าวนำกันมาเด้อจ้ะ ลูกสาวปุ๋ยตี้ คุณยายสำเนียง น้องแต้วพาราเดียม มาเด้อจ้ะ กินข้าวนำยายเพ็ญเด้อ น้องปุ๊กพาราเดียม บุญยงพาราเดียม บุญยงสติกเกอร์ พาราเดียมชั้น 3 มาเด้อหยง กินข้าวนำเจ๊ ผู้เดียวคักๆ พี่น้อง ผู้มักแจ่ว จักสิคุยอีหยังกับพี่น้อง จักสิมีแนวคุยอีหยัง สิคุยอีหยังกับยายเพ็ญบ่เนาะ <laughs> น้อง หิวข้าวกินบุยๆ อยู่ สิคุยอีหยังเนาะ กากกระเทียม ขั่วกระเทียม กากกระเทียม มากินข้าวพอได้ทักทายพูดคุยพี่น้องเอ้ย พอได้เห็นหน้ากัน พอได้ว่ามารายงานตัวนำพี่นำน้อง มารายงานตัวนำแฟนคลับนะจ๊ะ พอได้ทักได้ทาย พอได้เว้า พอได้พูดคุย พอได้ฝากฝังกันเด้อพี่น้องเอ้ย เข้ามาพ้อก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายเพ็ญแหน่เด้อ ซุมเพิ่นเข้ามาแล้วกะให้อยู่นำยายเพ็ญไปโดนๆ เด้อจ้า อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องเอ้ย พอได้พ้อคุย พอได้เห็นหน้ากันเนาะพี่น้อง มื้อนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะ เอาไว้พ้อกันมื้อหน้าคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ยายเพ็ญสวัสดีจ้า